สวัสดีครับ วันนี้แกงปลาค้าวหน่อไม้ดองกันครับ ส่วนผสมมีปลาค้าวครับ หน่อไม้ดองต้มมาแล้วครับ หัวกะทิครับ แล้วก็หางกะทิครับ พริกแกงเผ็ดครับ น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ พริกสดหั่นครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีก แล้วก็กะเพราครับ ใส่หัวกะทิครับ รอให้แตกมันแล้วเติมพริกแกงลงไปผัดให้หอมครับ เติมหางกะทิครับ แล้วรอให้น้ำแกงเดือด ใส่เนื้อปลาค้าวลงไปครับ รอให้เนื้อปลาสุก แล้วใส่หน่อไม้ดองที่ต้มไว้แล้วครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวและน้ำปลาครับ ชิมรสชาติครับ ถ้าได้รสชาติที่ต้องการแล้ว ก็ใส่พริกหั่นแล้วก็ใบมะกรูดฉีก ใบกะเพรา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ลองทำทานดูนะครับ ขอบคุณครับ